สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยทีเด็ดเฮียเหมา วันนี้จะมาวิเคราะห์บอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลี คู่อตาลันตาพบกับเอ็มโปลี ในวันที่ 21 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 เวลา 01:45 ของบ้านเราครับ เจ้าบ้านอตาลันตาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอ็มโปลี สถิติการพบกันของทั้งสองทีม 10 นัดหลังสุดรวมทุกรายการ เป็นอตาลันตาชนะ 5 เอ็มโปลีชนะ 1 และเสมอกันไป 4 เกมครับ เจ้าบ้านอตาลันตาสถิติ 10 นัดหลังสุดรวมทุกรายการ เป็นการชนะ 2 เสมอ 3 และแพ้ไป 5 เกม เป็นผลงานที่ดูไม่ดีเลย มาฝั่งของทีมเยือนเอ็มโปลีกันบ้าง สถิติ 10 นัดหลังสุดรวมทุกรายการ เป็นการชนะ 1 เสมอ 3 และแพ้ไป 6 เกม เป็นผลงานที่ดูไม่ดีเลยเหมือนกัน จากสถิติของทั้งคู่ เฮียขอเอียงไปที่อตาลันตา ผลงานการเล่นศักยภาพทีมได้เปรียบอยู่นิดหน่อย ถึงผลงานการเล่นในช่วงนี้จะ drop ลงไปบ้าง แต่ถ้ามาดูทีมเยือนเอ็มโปลีตอนนี้แล้วล่ะก็ เจ้าบ้านอตาลันตาดูดีขึ้นมาเลย เกมนี้ก็ไม่น่าจะหนักหนาอะไรสำหรับพวกเขา โอกาสที่จะเปิดบ้านคว้าชัยเก็บ 3 แต้มนั้น คงไม่ยากอะไร สรุปแล้วเฮียเหมาคนนี้ขอพาทุกคนเลือกเชียร์อตาลันตา